เขาอยากจะบอกอะไร ลองมาอัปเดตความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณประจำวันนี้นะคะ พลังงานของคนเก่าๆ ที่ไม่ได้ติดต่อพูดคุยกันนะ โอเค สิ่งที่เขาอยากจะสื่อสารหรืออยากจะอัปเดตมาที่คุณประจำวันนี้ เดี๋ยวเราให้ไพ่ช่วยบอกทีนะคะ เป็นการทำนายโดยรวมนะ อาจจะตรงหรือไม่ตรงก็ได้ เลือกรับพลังงานดีๆนะคะ อะไรที่ไม่ดีก็อย่าไปอินอย่าไปซีเรียส ดูดวงเพื่อเป็นแนวทางแล้วก็เป็นกำลังใจให้กันนะคะ สิ่งที่เขาอยากจะบอกให้คุณรับรู้นะเวลานี้นะคะ นั่นก็คือการตัดสินใจเดินออกจากชีวิตคุณไปอ่ะ เป็นการตัดสินใจที่ผิดพลาด ดูเหมือนว่าในตอนแรกอ่ะเขามีความมั่นใจนะคะ มั่นใจว่าเขาได้เลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้ชีวิตของเขา ไม่ว่าการเลือกนั้นน่ะจะคืออะไรนะ อาจจะเป็นในเรื่องของรักทางเลือกรักซ้อนมือที่สาม แล้วเขาก็เลือกอีกคนนึง หรือการเลือกในเรื่องของการจบกับคุณนะคะ เพื่อ move on ไปเปิดโอกาสใหม่ๆให้ตัวเองนะ ไม่ว่าจะเป็นการเปิดโอกาสให้คนใหม่ๆเข้ามา หรือการเปิดโอกาสให้เขาอ่ะได้โยกย้ายนะคะ โยกย้ายเปลี่ยนแปลงชีวิตของเขาไปในสิ่งอื่นๆ หรือกิจกรรมอื่นๆ สังคมอื่นๆ ท้ายที่สุดแล้วอ่ะ เขาได้ค้นพบแล้วว่ามันคือการตัดสินใจที่ผิดพลาดนะคะ ซึ่งในตอนแรกเขาคิดว่าสิ่งที่เขาเลือกอะ สิ่งที่เขาตัดสินใจอะ จะนำไปสู่ชีวิตที่ดีนะคะ ไม่ว่าจะเป็นความรักที่ดี การงานที่ดี การเงินที่ดี อนาคตที่ดี แต่สิ่งที่เกิดขึ้นนะคะ จากสิบเหรียญที่คิดไว้อะ เขาคว้าได้แค่ห้าเหรียญนะคะ และในตอนนี้สิ่งที่เขาอยากจะบอกคุณน่ะ เขาก็รู้สึกผิด รู้สึกสำนึกผิดกับสิ่งที่เขาทำกับคุณ รู้สึกเสียใจ แล้วก็รู้สึกโหยหา รู้สึกต้องการคุณมากๆเลยในตอนนี้ กลับมาเห็นคุณค่าคุณน่ะ ในวันที่เสียคุณไปแล้ว แล้วก็กลับมาเห็นคุณค่าคุณน่ะ ในวันที่ตัวเองอ่ะ ก้าวผิดพลาดหรือตัดสินใจผิดพลาดนั่นเองนะคะ ความรู้สึกของเขาในตอนนี้กำลังคิดในเรื่องของการน่ะอยากจะกลับมา แต่การกลับมาหมอมองว่าเขาอยากจะกลับมาขอความช่วยเหลือนะคะ อยากจะกลับมาขอความช่วยเหลือ ก็มีในเรื่องของความสำนึกผิดด้วย แต่ความสำนึกผิดของเขาอ่ะยังไม่มากพอ เพราะว่าเขาก็มีความมั่นใจอ่ะ มั่นใจในตัวเองอ่ะ มั่นใจในเสน่ห์ของเขาอ่ะ ว่าถ้าเขาอ่ะติดต่อกลับมาเมื่อไหร่อ่ะ คุณก็จะให้โอกาสเขานะคะ ดูเหมือนว่ามันก็มีความสำนึก แต่ความสำนึกของเขาอ่ะ มันก็ มันก็ยังอยู่ในระดับที่ค่อนข้างที่จะน้อยนะคะ อ่ะ ดูสิว่าเขาอยากจะบอกอะไรอีก เขาเชื่อนะคะว่า ถ้าเขามีการติดต่อกลับมา คุณจะให้โอกาสเขาแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ไพ่สามถ้วยเนี่ยสำเร็จเฉลิมฉลองนะคะ เขาเชื่อเนี่ยเขามั่นใจว่าถ้าเขากลับมานะคะ คุณจะให้โอกาสเขา เขาเชื่อว่าเสน่ห์ของเขาอ่ะยังมีผลต่อใจคุณ จริงๆหมอมองว่าคุณอาจจะต้องลดความมั่นใจเขาบ้าง ไม่ใช่ว่าพอมันมีปัญหากันนะคะ หรือเขาตัดสินใจทิ้งคุณไป จบความสัมพันธ์ไป แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เขาอ่ะอยู่ในสถานการณ์ที่ย่ำแย่ต้องการใครสักคนหนึ่งต้องการความช่วยเหลือ คุณก็จะกลายเป็นคนที่เข้าไปเติมเต็มให้เขาได้ตลอด มันก็เลยทำให้เขารู้สึกว่าไม่ว่าเขาจะเดินออกจากความสัมพันธ์จากคุณไปกี่ครั้งนะ หรือบางคนน่ะเขาอาจจะ move on ไปหาตัวเลือกใหม่ๆ ไปมีคนใหม่ ไปมีรักซ้อน แต่เขาก็ยังมีความมั่นใจแบบว่ายังไงเขาก็กลับมาได้แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เขาไม่เผื่อใจเลยนะ เขาเชื่ออย่างนั้นจริงๆนะคะ เพราะฉะนั้นตอนนี้สิ่งที่เขาอยากจะบอกก็คือรู้สึกผิดนะ ในการตัดสินใจทิ้งคุณไป อยากจะกลับมาขอโอกาสคุณ แต่สิ่งที่อยู่ในใจของเขาคือเขาแอบคิดว่าเขากลับมาได้อย่างแน่นอนนะคะ ทีนี้เรามาดูกันนะคะว่าถ้ากลับมาครั้งนี้ความสัมพันธ์น่ะ เขาจะกลับมาจริงจังกับเราไหม โอเค สิ่งที่หมอมองเห็นนะคะ คือคนเราอะถ้าเขาพยายาม พยายามอยากจะกลับมาในช่วงแรกยังไงนะคะ คือมันมีเป้าหมายอะ เป้าหมายของเขาคือต้องสำเร็จ ต้องได้รับชัยชนะ ต้องได้รับโอกาสของการเริ่มต้นใหม่นะคะ เขาจะพยายามทำทุกอย่าง ทำให้คุณเชื่อมั่นในตัวเขาว่าครั้งนี้เขาจะกลับมาจริงจังนะคะ ถ้าถามว่าเขาอยากกลับมาจริงจังไหม มันก็มีความจริงจัง เขาอยากกลับมาจริงจัง แต่มันก็ขึ้นอยู่กับว่า มันยังมีอะไรบางอย่างนะคะ ที่ทำให้ความสัมพันธ์เนี้ยอาจจะไปต่อกันยากนะ หมอขอดูซิว่าแปด แปดดาบนี่คืออะไร ขอไพ่ขยาย นะคะ ก็ด้วยความที่คนคนนี้นะคะ เอ่อ เขามีความทะเยอทะยานนะคะ เขามีความทะเยอทะยาน สิ่งแรกเลย เขามีความทะเยอทะยาน เห็นไหมคะ ต้องมงลงนะคะ ดังนั้นน่ะ ถ้ากลับมา เชื่อว่าถ้าเกิดว่าเขาอะไปเจอใครที่ดีกว่าคุณน่ะ ความทะเยอทะยานของเขาอะ มันก็จะทำให้เขาอะยังไม่หยุดที่คุณ อันนี้ประเด็นที่หนึ่ง ประเด็นที่สองก็คือ อย่าลืมว่าคุณกับเขาเคยจบกันไปแล้ว แล้วมันมีในเรื่องของทัศนคติความคิดเห็นที่มันไม่ตรงกัน ขัดแย้งกัน ความแตกต่างกัน ทะเลาะกัน หรือการใช้คำพูดที่ทำร้ายจิตใจกัน หรือบางทีมันมีในเรื่องของมือที่สาม มือที่สี่ มือที่ห้า ซึ่งมือที่สามอะบางทีมันก็อาจจะไม่ใช่ เอ่อ คนที่มาแย่งเข้ามาแทรกกลางระหว่างเราที่เป็นในรูปแบบคนรักนะ บางทีอาจจะเป็นเพื่อนฝูงพ่อแม่ญาติพี่น้องก็เป็นไปได้ เชื่อว่ามันก็ยังจะมีปัญหาเหล่านี้วนเวียนกลับมาอีกนะคะ ซึ่งตรงนี้หมอมองว่าโอเค ถ้าเขากลับมาในช่วงแรกอยากให้คุณน่ะให้ความสัมพันธ์ในรูปแบบเพื่อนไปก่อน อย่าเพิ่งไปจริงจัง อย่าเพิ่งไปคาดหวัง เพราะว่าแนวโน้มอ่ะมันก็จะมีความความพยายามอะในช่วงแรกนะคะ ที่เขาอยากจะให้คุณน่ะเปิดใจให้เขา แต่เขาจะทำได้นานไหมนะคะ อันนี้เดี๋ยวเราเปิดไพ่ดูนะคะว่าเขาจะพยายามเป็นคนดีของคุณได้นานหรือไม่ มาดูซิ จะทำตัวดีให้เราอ่ะได้นานหรือไม่ ข้อแรกเลย เขาเป็นคนที่อีโก้นะคะ ไม่ค่อยจะยอมอ่อนข้อให้ใคร อะไรที่เขาต้องยอมมากไปจนเสียตัวตนน่ะ ความอีโก้ของเขาอ่ะ เขาก็ไม่ค่อยจะยอมเท่าไหร่ กับเขาเป็นคนที่เหมือนโฟกัสอะไรได้ไม่นานนะ ไพ่ The Fool อ่ะ เป็นอารมณ์แบบอะไรที่มันต้องเครียด อะไรที่มันต้องจริงจังนะคะ เขาจะรู้สึกว่ามันน่าเบื่อ แล้วมันจะทำให้เขารู้สึกว่าเหนื่อยที่จะต้องพยายาม คือแปดถ้วยอ่ะ ไม่พยายามอ่ะ เป็นคนที่แบบเหมือนเวลาเจอปัญหาทีอ่ะ ไพ่ใบนี้คือการที่แบบเจอปัญหาก็หนีปัญหาไปก่อนนะคะ ดังนั้นหมอมองว่าคนคนนี้เขาอ่ะไม่ชอบอะไรที่มันรู้สึกว่ามันต้องจริงจังตลอดเวลา เขาต้องการความสัมพันธ์ที่แบบสบายๆอ่ะนะคะ ความสัมพันธ์สบายๆ ไม่ใช่ความสัมพันธ์ที่ตึงเครียดนะคะ แล้วก็ไม่ชอบให้ใครมาสั่ง ไม่ชอบให้ใครมาบังคับควบคุม อืม ทีนี้ขอดูนะคะว่า และถ้าเราอยากไปต่อกับเขาอ่ะ ควรจะทำตัวยังไงนะ เพื่อให้มันไปต่อกันได้ จะต้องทำตัวยังไงนะคะ โอเค ขอดูไพ่ไพ่เจดนะ สิ่งแรกเลย เขาต้องการความสบายใจ คุณจะเห็นได้เนี่ย ไพ่ใบเนี้ย ชิลๆวาดรูปอยู่ริมทะเล นี่ไพ่ The Star ก็ Energy ของการพักผ่อน และไพ่ใบนี้คือการนั่งสมาธิ เขาต้องการความสบายใจ เขาต้องการ safe zone แล้วก็เขาไม่ชอบให้ใครมาจุกจิกกับเขานะคะ เขาจะมาก็ได้ เขาจะไปก็ได้ และไพ่เดทนะคะ คือสิ่งแรกเลย เขาไม่ชอบให้ไปรื้อฟื้นปัญหาเก่าๆนะคะ แล้วก็คนคนนี้เขาจะเป็นคนที่มีในเรื่องของความโลกส่วนตัวสูงนะคะ เขาอยากคุยก็คุย เขาอยากหายก็หาย ถ้าคุณโอเคที่จะไปต่อกับเขา คุณต้องให้อิสระกับเขานะคะ เขาอยากคุยก็คุย เขาไม่อยากคุยก็คุย อะไรที่เขา เอ่อ เขาไม่อยากคุยก็ไม่คุย อะไรที่เปลี่ยนได้เขาเปลี่ยนให้ แต่อะไรที่เขาเปลี่ยนไม่ได้ เขาก็ยืนกรานที่จะไม่เปลี่ยน หรือถ้าเขาจะเปลี่ยนให้คุณน่ะ เขาก็เปลี่ยนได้ไม่นานนะคะ เพราะเขารู้สึกว่าอะไรที่เขาต้องพยายามอ่ะ มันเหนื่อย แล้วก็เขาก็เป็นคนที่ มั่นใจอะ มั่นใจว่าตัวเองมีดีอะนะคะ ดังนั้นสิ่งที่คุณต้อง ต้องทำความเข้าใจก็คือให้ความสัมพันธ์มันไปแบบสบายๆแบบเพื่อน ไม่ต้องไปทำให้เขารู้สึกกดดัน หรือไม่ต้องไปทำให้เขารู้สึกว่ามันต้องมีหน้าที่รับผิดชอบ ไปกันแบบเพื่อนอะ เป็นแฟนแบบสบายๆแบบเพื่อน ไม่ต้องกดดัน ให้เวลาเขานะคะ อ่ะ ขอดูสรุปหนึ่งใบนะ ท้ายที่สุดแล้วอ่ะ ถ้าคุณใจเย็น คุณอดทนรอได้นะคะ ความสัมพันธ์เนี้ยมันมีโอกาสที่มันจะค่อยๆพัฒนาความสัมพันธ์ แต่ความสัมพันธ์เนี้ยมันจะไปกันแบบช้าๆนะคะ โดยรวมก็จะประมาณนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ